สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันพุธที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในช่วงบ่ายครับ มาเบิ่งลักษณะอากาศกันก่อนเนาะครับ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของประเทศไทย และก็ทะเลจีนใต้นำนะครับ ลักษณะเช่นนี้ก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเรานะครับ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับผม ภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็สิเห็นได้ว่าท้องฟ้าก็ค่อนข้างที่สิปลอดโปร่งนะครับก็มีเมฆเป็นบางส่วนนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นนะครับ กับเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครนะครับบ่พบกลุ่มฝนนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมก็มีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับ ในเวลากลางวันอยู่ที่ประมาณ สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณยอดภูนะครับ อากาศเย็นถึงหนาว อุณหภูมิต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง และก็เพิ่มความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีหมอกเอาไว้นำนะครับ ครับสำหรับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กับผมก็มีเพียงแค่นี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน